แหนบเหรียญพระพุทธชินราชอินโดจีน แจกกรรมการ หากจะพูดถึงพิธีพุทธาภิเษกเหรียญพระพุทธรูป ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดเหรียญหนึ่งในประวัติศาสตร์ชนชาติไทยแล้ว นักสะสมพระเครื่องทุกคนจะต้องนึกถึง พิธีพุทธาภิเษกพระพุทธชินราชรุ่นอินโดจีน ปี 2485 ของวัดสุทัศน์เทพวรารามเป็นแน่แท้ วัตถุมงคลรุ่นนี้มีวัตถุประสงค์ในการจัดสร้าง เพื่อแจกจ่ายให้แก่ทหาร ที่ไปราชการสงครามโลกครั้งที่สองและให้ประชาชนโดยทั่วไปได้มีโอกาสเช่าบูชา เพื่อความเป็นสิริมงคลและป้องกันอันตรายจากภัยสงคราม โดยทำพิธีปั๊มและปลุกเสกในพระอุโบสถวัดสุทัศน์ เมื่อวันที่ 21 มีนาคม 2485 ตรงกับวันเสาร์ขึ้น 5 ค่ำเดือน 5 ดำเนินการสร้างและออกแบบโดยนายช่างของกรมศิลปากร รวมทั้งเป็นผู้ดูแลในการปั๊มเหรียญรุ่นนี้ตลอดพิธี โดยมีท่านเจ้าพระคุณสมเด็จพระสังฆราชแพรเป็นองค์ประธาน และท่านเจ้าคุณศรีสนเป็นผู้ควบคุมการจัดสร้าง ถูกต้องตรงตามตำราการสร้างพระกริ่งของวัดสุทัศน์ทุกประการ นอกจากนี้ยังมีแผ่นทองจานอักขระ จากสุดยอดพระเกจิอาจารย์ในยุคนั้นอีกมากมาย ทั้งที่เข้าร่วมพิธีปลุกเสกและไม่ได้เข้าพิธีปลุกเสก โดยส่งแผ่นทองมาหล่อหลอมสมทบรวมเข้าไปด้วย เพื่อเพิ่มความเข้มขลังรวมเป็นสุดยอดมวลสารในรุ่นนี้ด้วย จึงนับได้ว่าเป็นวัตถุมงคลที่ดีพร้อมทั้งนอกและใน มีพุทธานุภาพในทุกๆด้าน เป็นพิธีที่ยิ่งใหญ่ที่สุดพิธีหนึ่งในประวัติศาสตร์ชาติไทย ที่ยากจะหาพิธีใดมาเทียบได้ยากยิ่ง เหรียญพระพุทธชินราชรุ่นนี้ เป็นเหรียญที่สร้างขึ้นโดยวิธีการปั๊มจำนวนสร้าง 3,000 เหรียญ ซึ่งนอกจากเหรียญรมดำแบบธรรมดา ที่ออกให้ประชาชนทั่วไปได้สักการบูชาแล้ว ก็ยังมีการสร้างเหรียญแบบพิเศษ เพื่อไว้แจกให้คณะกรรมการผู้ทรงเกียรติ ที่ไปร่วมงานในพิธีด้วย โดยมีทั้งชนิดแหนบชนิดเข็มกลัด ซึ่งปัจจุบันพบเห็นได้ยากมาก